ครับกสวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบอร์สุขุสุขคนครับผม พบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าววอนคนซีสเกต หรือหนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะ กลับมาคึกคักอีกรอบครับ หลังจากที่ปิดไปหลายเดือน หลังจากที่ปิดโควิดไปหลายเดือนเนาะครับเนาะ ถนนคนเดินตันหยงมัดครับ โอ้เครื่องจักสานกระตา เครื่องกระตาไหมพี่น้อง189 บาท189 บาท เอาร้านนี้เก็บละหมดแล้ว บางร้านก็เก็บ เอา ส่วนกับข้าวสีได้ยังกิน เค้ก ร้านนี้ขายเค้ก น้ำส้ม กี่บาทละครับเนี่ย25 บาท มีกุ้งมีหอยมีหมึกนะ
ทะเล30
ทะเลฮะ
ทะเล30
อ๋อทะเล30อ๋อ เอ้ใหม่กันฝันมันจะเบิ่งผู้สาว โอ้มันดื้ออีหลีเขาจะเลื่อนเลย ใหม่ บ่แม่นข่อยเด้อ ขึ้นใหม่กันฟัน ขนมเบื้อง โอ้ใหม่กันสั่นมันถูกใจเขาจะเลื่อนปานนั้น โอ้ ซาลาเปา โอ้ย เอ้ใหม่กันสั่นมันสิลุกกับผมให้ได้เลยนะ เอาใหม่กันสั่นโอ้ปลาหมึกย่าง ใหม่กันสั่นมันสิทะเลาะกับผมให้ได้เลย มันบ่ยอมลงนะตัวนี้ หักลงมันก็บ่ลงมันขึ้นคือเก่า เออ เป็นหักคอโอ้ยร้านเนี่ย คนยืนเต็มเลยครับคือสิแซ่บแฮง ขายอะไร อ๋อขายน้ำ โอ้ไก่ทอด ครับไก่ทอดครับไก่ทอด ครับ
Hei, dia pohon ni ya.
อันนี้ทาโกยากินะคะ
อันนี้ยำทะเล คนยืนเต็มเลยพี่น้องเลยคือสิแซ่บอ่ะ ตกลงผมสิได้อีหยังนี่ มาหาของกินได้นี่พี่น้อง ผู้สาวผู้สาวอีกแล้วเธอเจริญ
Lagi
เธอเจริญเธอเจริญ โอ้ยจอบทายแต่ผู้สาวไปฝากเธอเจริญ
เขาจะว่าไม่งานทุกวัน
โอ้ยคนแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับย่างบ่ได้เลยข้างหน้านะ ไอคนเนาะ ลูกชิ้น ลูกชิ้น ส่วนใหญ่กับผู้สาวส่ำน้อยหลายคักเลยนี่กับผู้สาวส่ำน้อย ผู้ใดที่ย่างกับผู้บ่าวก็ห้ามถ่ายย้านเขาหาย จอบถ่ายแต่ผู้สาวนะครับเนาะ อ๋อ สำรวจไปสักก่อนว่าเราจะได้อิหยังกิน ไม่ต้องรีบร้อน ไก่ทอด ไก่ทอดอีกแล้ว มันจอบไทย ด้วยเนาะก็สิว่าแนวใด โอ้ร้านนี้ก็ น้ำเหมือนกัน ชาดำเย็นโอเลี้ยง นู่นครับ ก็สิแสบคนเต็มเลย นี่คือยำ น่าจะเป็นยำ โอ้มาทันใดอีกอย่างเลย นี่คือซุกี้ นี่ซุกี้ใช่ไหมครับ
ชาบูย่างไหม
โอ้ ชาบู
ชาบูย่างครับ
ไอ้แก้วนั้นกี่บาทแล้วครับเนี่ย ฮะ
39
39โอ้ บ่แพงพี่น้องแก้วละ39 39ฝั่งนู้นก็เสื้อผ้า นี่คือ
แม่ไม่อ้วนเลยอ่ะ เขย่าทีมันติดถุงเลยอ่ะ
ทำไมต้องเขย่าเขย่าให้มันอะไรใส่
ใส่ผง
อ๋อใส่ผงก็เขย่าใช่ไหมอ๋อสงสัย <laughs> เห็ดนี่นะแบทอดใช่ไหมอ๋อเห็ดนางฟ้าทอด
ครับ
แล้วก็ใส่เครื่องแล้วก็เขย่า
น้ำจิ้มก็มีครับ
อ๋อ เห็ดนางฟ้าทอดเขย่า เข้ากับสงสัยก็เลยไปถาม อันนี้ผัดไทย อันนี้ผัดไทย หมดแล้วอยู่ในห่อหมดแล้ว โอ้ยผมเต็มกระทะอยู่นะครับ <laughs> มาเป็นเบิร์ดแล้ว เต็มกระทะเลย
กินสดๆนะ กินสดเลย
ครับ โอ้เค้กเค้กเค้ก โอ้เค้กครับ คนขายก็สวยด้วย สวยดีสีม่วง อะไรเหรอครับเขียวๆนี่ข้างบนนี่
ฝอยทองใบเตย
โอ้ ชิ้นกี่บาทแล้วครับนี่
ชิ้นละ25
25 บาท โอ้แม่ค้าสวย นี่คือไก่กอและ ไก่ย่างแล้วมาราดน้ำจิ้ม อันนี้รถขายนม กี่บาทแล้วครับนี่
54ครับผม
ฮะ
54 บาท
54 บาท เอาล่ะพี่น้องพอหอมปากหอมคอนะครับเนาะ10 กว่านาทีแล้ว ผมก็จะซื้อของก่อนบัดนี้ ไปหลายบ่ได้ของกับบ่ทันซื้อมันก็ค่ำแล้ว ขออนุญาตซื้อของเนาะครับเนาะ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ